ผมไม่สนใจเรื่องซิกแพคอะไรหรอกพี่ มีโอกาสทั้งทีก็ต้องกินให้คุ้มดิ
โห
โอ้ยอร่อย
แล้วสั่งมาเยอะขนาดนี้กินหมดเหรอ
พี่ครับ เอาไปดูหน่อยครับพี่ ครับ ผมเอาอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยครับ ครับ
เฮ้ยพอแล้วนี่ก็มีมาต้องเยอะแล้วยังสั่งเพิ่มอีก
โหพี่ผมเกือบไม่มีโอกาสได้กินทั้งชีวิตเลยนะไอติมอ่ะ มีโอกาสต้องกินให้คุ้มดิ อะ
ถ้ากินแบบนี้นะ รับรอง อีกไม่นานหรอก
อีกไม่นานทำไม
อีกไม่นานนายจะไม่ได้กินไอติมไปตลอดชีวิตแน่ๆ
นั่นแสดงว่า วันนี้ก็ยังกินได้อยู่